เราอยู่ที่ร้านขายลูกชิ้นคุณเป็นเอกนะคะ วันนี้นะคะ ขายดีมากๆเลยค่ะ เป็นแฟรนไชส์นะคะ สามพันห้ารับไปขายได้เลยค่ะ ร้านลูกชิ้นคุณเป็นเอกนะคะขายดีมากเลย
อะไรดีครับอันนี้จิ้มหรือแยกครับคุณ
คุณเป็นเอกมาขายเองค่ะวันนี้ การันตีความอร่อยโดยพี่ญาคนรุมนะคะ ทำแทบไม่ทันเลยค่ะ ขายดีย่างไม่ทันเลยนะคะ
อันนี้จิ้มหรือแยกครับ ปลาแดดเดียวหมดครับเมื่อวานหมดไปเมื่อวานแล้วครับ อันนี้วันนี้ไม่มีครับ มีปลามันมันสดไปนิดนึง ไม่ใส่ถุงนะครับ นั้นหมูปิงปองธรรมดาครับ
ไม้ละห้าบาทนะคะ ถูกมากๆเลยค่ะ
ย่างไม่หยุดเลยใช่ครับถ้าวันวันอาทิตย์เนี่ยจะย่างแต่เริ่มมาจนจบทีเดียวเลยครับ น้ำจะอยู่ด้านบนครับเดินเนี่ยเข้าประตูครับอยู่ซ้ายมือเลยนะครับตรงแถวทางเข้าอยู่ซ้ายมือเนี่ย พามาเที่ยวตลาด อันนี้จิ้มหรือแยกครับ
นี่ร้านพี่เอกนะ รู้จัก
เอ็นเนาะ
เอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พาป้ามากิน
เอ็นกี่ไม้ละสี่เหรอ อย่างเพิ่งจะอันนี้เพิ่งจะเจ็ดไม้ เอาสิบไม้ใช่ไหมครับ อันนี้อันนี้อร่อย อันนี้ไปไปสามไม้
ลูกชิ้นคุณเป็นเอกนะคะ
สามไม้หก
เป็นชายสามพันห้านะคะ
ไม่ต้องขาย
ห้าบาท
คนที่มาขายพี่ยาจะมีผมแจกสูตรให้หมดใช่ครับผมผมก็สอนสูตรไปแล้วนะอยู่ช่องพี่ญาคนรุมไปดูได้เลยใครไม่ต้องการแฟรนไชส์ใครไม่ต้องการแบรนด์เป็นเอกไปดูสูตรน้ำยาไอ้ดูสูตรช่องพี่ญาคนรุมแล้วไปทำขายเอาเองเลย ทำได้ทำไปเลยครับ ลงไว้แล้วครับไปเดินไปไปไล่ดูครับในช่องพี่ญาคนรุมครับจะมีสูตรน้ำจิ้มเรียบร้อยแล้วใครจะไม่ซื้อแฟรนไชส์ไม่ซื้อแบรนด์ก็ได้ครับ ใครอยากไปดูสูตรแล้วไปดูหาลูกชิ้นขายได้เลย
แม่แม่ไม่ต้องกลัวหนูนะแม่นะ
แล้วใครอยากขายง่ายขายคล่อง อยากได้แบรนด์ก็ ติดต่อมา
ลูกชิ้นกี่ไม้
สามพันห้าใช่ไหมคะคุณเป็นเอก
สามพันห้าครับสามพันห้า
ค่ะ
สตาร์ทที่สามพันห้าต้องการเคาน์เตอร์ด้วยเจ็ดพันห้า
ค่ะ รวมเคาน์เตอร์ด้วยเจ็ดพันห้านะคะ
ลูกชิ้นก็ส่งด้วยครับน้ำจิ้มที่จะเอาน้ำจิ้มเดียวก็ได้ครับ
เราไปดูน้ำจิ้มใกล้ๆว้าวนะคะ
เอาไว้ได้ให้ลูกค้าได้กำไรอ่ะได้หมดครับ เก้าอันนั้นเก้า ห้าสิบเอ็ด ขอบคุณครับ
เป็นยังไม่สุก เอ็นสอง
เอ็นสอง ไอ้ตอนไหนครับไอ้ตอนไหนกรอบจิ้มหรือแยก ยี่สิบบาท
อันนี้ที่สั่ง
สิบไม้ใช่ไหมพี่
หรือจะเอารวมเอารวมอีก
ได้เลยครับเลือกเลยครับ
ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะคะ
สนใจครับ add ไลน์เลยปักหมุดให้แล้ว add ไลน์เลย อันนั้นจิ้มไม่แยกเลย
แยก สามสิบใช่ไหม สามสิบใช่ไหมหนุ่ม
ให้ครับแยกเนาะ
แยกจ้ะแยกน้ำจิ้ม
สามสิบบาท
จะให้เด็กกิน
ผู้หญิงรู้จักกันเจียว อันนี้แยกอันนี้จิ้มเลย
ใช่ใช่
ไม่ห้าขวดแถมหนึ่งขวดเลยนะคะไม่ต้องกลัวหนูนะคะเดินเข้ามาเลยค่ะ ตัดคอไม่เป็นอะไรนะคะฉีดยามาแล้วจ้า
เอ็นเนื้อหกไม้
น้ำจิ้มน่าทานมากเลยค่ะ
ขายราคาทุกอย่าง อันนี้เป็นร้อยพอดี ขอบคุณมาก อันนี้ไปเอ็นเนื้อเอ็นเนื้อแปดไม้
มาดูน้ำจิ้มคุณเป็นเอกใกล้ๆนะคะว้าวเหนียวเข้มข้นสูตรคุณเป็นเอก
น้ำจิ้มนี่ครับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มมันเหนียวด้วยธรรมชาติ
ค่ะ
ไม่ได้ใส่แป้งไม่ใส่เบะเซครับน้ำจิ้มเหนียวด้วยน้ำตาล
ค่ะ
เราใช้น้ำตาลมะพร้าวแท้ครับ
ใส่น้ำมะขามด้วยไหมคะ
น้ำมะขามด้วยครับ
ค่ะ ว้าวนะคะ
นู่นเอาเนื้อ
เพิ่มความน่าทานด้วยการเอาพริกคั่วคั่วแล้วก็โรย
ค่ะ
เพิ่มความน่าทาน
อันนี้โรยอะไรลงไปนะคะ
พริกคั่วครับ
พริกขั่วนะคะ
เราคั่วเราแยกต่างหากไว้ครับแล้วก็เอาไว้โรย
ค่ะ
มันจะเพิ่มความน่าทาน
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวแม่ค้านะจ๊ะ
ลูกชิ้นยืนกินนะคะอย่าร้านคุณเป็นเอกนะคะ ว้าว
เนื้อแปดไม้จิ้มแยกครับสิบไม้จิ้มแยก
ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะบ๊ายบาย